คณะทำงานมะเร็งปอดเพื่อคนไทยร่วมกับกลุ่มเซ็นทรัลจัดกิจกรรมเนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกพร้อมให้ความรู้ดูแลสุขภาพปอดเนื่องในวันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปีค่ะเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกค่ะโดยคณะทำงานมะเร็งปอดเพื่อคนไทยภายใต้มะเร็งวิทยาสมาคมแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับ Lung and Me Digital Solution และกลุ่มเซ็นทรัลค่ะจัดกิจกรรม World No Tobacco Day 2023 Caring Lung and Me No Smoking No Killing ค่ะภายในงานค่ะได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์ ศรีอุรางพงศ์ประธานคณะทำงานมะเร็งปอดเพื่อคนไทยพร้อมด้วยคุณสุภัทราจิราธิวัฒน์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายองค์กรสัมพันธ์และภาพลักษณ์กลุ่มเซ็นทรัลรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์คณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะโดยมีศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงสมศรีเผ่าสวัสดิ์ประธานสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ค่ะเป็นประธานในงานโดยภายในงานค่ะได้จัดให้มีบูธกิจกรรมให้ความรู้พร้อมทั้งยังมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำสำหรับใครที่อยากจะเลิกบุหรี่ค่ะโดยจากสถิติพบว่ามีนักสูบหน้าใหม่เพิ่มขึ้นรวมถึงกระแสความนิยมในการสูบบุหรี่ไฟฟ้าของคนรุ่นใหม่โดยพบว่าบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเป็นสาเหตุของมะเร็งปอดร้อยละ 80-90% ผู้สูบบุหรี่เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งปอด 15-30 เท่าเมื่อเทียบกับผู้ที่ไม่สูบค่ะและควันจากบุหรี่มือสองก็ก่อให้เกิดมะเร็งปอดเพิ่มขึ้นได้เช่นกันค่ะ
พฤษภาคมเนี่ยนะเป็นเดือนที่ว่าองค์การอนามัยโลกกำหนดให้เป็นมีวันงดสูบบุหรี่โลกซึ่งตรงกับวันที่31พฤษภาคมเนี่ยนะของทุกปีนะคะทีนี้กลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เป็นสมาชิกของสมาพันธ์เครือข่ายแห่งชาติเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่และทำการรณรงค์เรื่องบุหรี่เนี่ยมานานมากเลยเรียกว่าเป็น10 ปีนะคะเพราะฉะนั้นเนื่องจากในเดือนนี้มีวันงดสูบบุหรี่โลกทางเซ็นทรัลถึงได้จัดมีโครงการรณรงค์ เรื่อง ป้องกันโรคที่เกิดจากบุหรี่นะได้แก่ที่สำคัญก็คือมะเร็งปอดซึ่งวันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจาก มะเร็งวิทยาสมาคมด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยวท่านคงจะชี้แจงว่ามีรายการอะไรที่ว่าหรือจะมาเสนอโครงการอะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ก็เราหวังว่าประชาชนที่มารับรู้รับฟังในวันนี้คงจะได้ประโยชน์จากการเสวนาซึ่งจะมีท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาซึ่งเป็นหมอทางโรคปอดเนี่ยนะคะแล้วก็ ท่านก็ร่วมกิจกรรมเรื่องรณรงค์เรื่องบุหรี่นี่มานานเป็นหลายสิบปีเลยนะคะแล้วก็มีท่านผู้ว่าซึ่งเดี๋ยวคงจะมาร่วมเสวนาด้วยนะคะ
ในส่วนของกลุ่มเซ็นทรัลเองเรามีการขับเคลื่อนนะคะในกลุ่มพนักงานของเราเองมานะคะมาก็เป็นเวลาเกือบ30 ปีแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเราพยายามที่จะทำให้ เป็นบริษัทเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ปลอดบุหรี่จริงๆนะคะ 0% ซึ่งก็เป็นเป้าหมายของเราซึ่งเราตั้งไว้แล้วก็ ถือว่าตัวเลขก็ดีขึ้นทุกปีนะคะจำนวนคนที่สูบบุหรี่ลดน้อยลงทุกปีเรามีโครงการหลายโครงการนอกจากให้พนักงานเองลดเลิกแล้วก็เป็นเพื่อนชวนเพื่อนด้วยนะคะให้ช่วยกัน เลิกบุหรี่แล้วก็เราก็จะมี incentive ต่างๆให้กับพนักงานคนที่เลิกได้นะคะอันนั้นก็ทำให้ โครงการของเราเนี่ยค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะแล้วเราก็ยังจะดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะของพนักงานในเครือเซ็นทรัลเองแล้วก็ประชากรของคนไทยด้วยค่ะ
ครับมะเร็งปอดนี่เป็นมะเร็งที่เป็นสาเหตุการตายของ คนทั่วโลกนะครับคือเป็นมากมีอัตราตายสูงสุดในทั้งโลกสำหรับประเทศไทยเนี่ยมะเร็งปอดก็จะมีอัตราตายสูงเป็นอันดับ2ของมะเร็งทุกชนิดนะ แล้วก็ปีปีหนึ่งเนี่ยเราจะมีมะเร็งปอดอยู่ประมาณ 20,000 กว่ารายเป็นคนไข้ใหม่ ซึ่งในประมาณ 80% ของคนไข้ก็จะเสียชีวิตนะครับ ดังนั้นภาวะของโรคมะเร็งปอดนี่เป็นสิ่งสำคัญก็เป็นปัญหาทางสาธารณสุขเป็นภาระกับทุกคนและก็รวมทั้งประเทศด้วย จุดเริ่มต้นของการเป็นมะเร็งปอดที่สำคัญอันหนึ่งก็คือการที่คนไข้สูบบุหรี่ ดังนั้นถ้าเราจะลดมะเร็งปอดให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพก็การลดสูบบุหรี่การงดสูบบุหรี่ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้ผลได้ประโยชน์ที่สุดนะครับ
ครับก็ต้องเรื่องเป็นที่เรากังวลนะครับเพราะบุหรี่ไฟฟ้าไม่มันมีความเชื่อว่าปลอดภัยไม่มีพิษภัยซึ่งจริงๆแล้วไม่จริงนะครับบุหรี่ไฟฟ้าเองมีรายงานชัดเจนว่ามีผลทางสุขภาพมากมาย แล้วก็ไม่ใช่ทางเลือกนะครับผมคิดว่าโดยเฉพาะผู้สูบที่ไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนเนี่ยการไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเพิ่มพิษภัยมากมายมหาศาลเป็นประเด็นที่ผมคิดว่าสังคมไทยต้องใส่ใจเรื่องนี้มากนะครับเพราะเราเห็นแล้วว่าเยาวชนนะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยหันมาสู่บุหรี่ไฟฟ้าด้วยความเข้าใจที่ผิดๆว่าเป็นของที่โก้เก๋แล้วไม่เกิดพิษ ซึ่งอันนี้เป็นความเชื่อที่ไม่จริงนะครับ แล้วการเลิกบุหรี่นะครับปกติเนี่ยจริงๆแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเองข้อมูลไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าท่านอยากเลิกใช้วิธีการที่เหมาะสมครับขณะนี้ทุกๆโรงพยาบาลสถานบริการเนี่ยสามารถจะให้คำแนะนำรวมถึงมียาในการเลิกบุหรี่ช่วยท่าน ซึ่งได้ผลชัดเจนว่าช่วยในการเลิกบุหรี่ได้แล้วผมเชื่อว่าขณะนี้บุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้เป็นคำตอบเลยนะครับไม่ว่ากรณีไหนก็ตามในประเทศไทยครับ ตอนนี้เราสามารถจะเข้าไปหารับการบริการได้จากสถานบริการทั่วไปร้านขายยาที่มีเภสัชกรรวมถึงการโทรที่เบอร์ 1600 นะครับซึ่งเป็นฮอตไลน์สายเลิกบุหรี่ครับก็มีทางที่จะช่วยท่านเลิกบุหรี่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นครับเลิกบุหรี่ทำได้นะครับแล้วเป็นสิ่งซึ่งมีประโยชน์มากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตถ้าจะเลิกครับ
กิจกรรมในครั้งนี้นะคะเราจัดขึ้น2วันนะคะคือเสาร์อาทิตย์นี้นะคะซึ่ง เราจะให้ความรู้กับประชาชนก็อยากเชิญให้ประชาชนทั่วไปนะคะให้มาเยี่ยมชมที่นี่นะคะแล้วก็ได้มารู้ว่าการประโยชน์การลดละเลิกบุหรี่เนี่ยจะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นยังไงนะคะ